ชีวิตนี้มันมีความหมายนะ ถ้าเรานั้นได้ทำอะไรดีๆให้กับชีวิต หรือได้เคลื่อนไหวในชีวิต จะเคลื่อนไหวทางกายทางวาจา หรือจะเคลื่อนไหวทางใจให้มันเกิดประโยชน์ ล้วนแล้วแต่ทำชีวิตให้มีความหมายทั้งนั้น อาตมาเห็นโยมบางคนที่เขาพิการ แต่เขาก็ใช้ปากวาดภาพหาเลี้ยงตัวเองได้ ชีวิตเขาดิ้นรนเหลือหลายก็น่านับถือใจในความพยายามความดิ้นรนของเขา ชีวิตมีความหมายถ้าเรานั้นได้เกิดการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวในการละความชั่วทำความดีทำจิตให้ผ่องใส อันนี้ยิ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดประโยชน์และสร้างความหมายให้กับชีวิตเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่าสร้างมูลค่า อย่ามองว่าชีวิตนั้นมันไม่มีความหมายหรือปล่อยชีวิตให้มันอยู่เฉยๆ แม้ว่าชีวิตจะขยับเขยื้อนทำอะไรไม่ได้ แต่ก็ขอให้ทำใจให้มันดีไว้ ให้ใจได้สงบ ให้ใจได้ผ่องใส ให้ใจได้บริสุทธิ์ ให้ใจนั้นมีศีลนะ กายวาจาให้มันเป็นศีล ให้ใจนั้นได้ผ่องใสด้วยสมาธิ ให้ได้ไตร่ตรองทุกอย่างด้วยปัญญาชีวิตมีความหมาย ละความชั่วทำความดีทำจิตให้ผ่องใสชีวิตมีความหมาย ขับเคลื่อนทำอะไรในชีวิตดีๆก็มีความหมาย แค่ทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านก็มีความหมาย ทำตนเองให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมีความหมาย แต่ถ้าเกิดทำตัวเองให้เกิดโทษทำร้ายผู้อื่นให้เกิดการเดือดร้อน อันนี้ชีวิตไม่ค่อยมีความหมาย หันเหชีวิตให้มันถูกความหมาย ให้มันถูกต้อง คุมชีวิตด้วยการมีศีลเป็นเกราะป้องกัน มีสมาธิป้องกันจิตใจ มีปัญญาไตร่ตรองก่อนจะทำอะไรไว้ ชีวิตมีความหมายทั้งนั้น เกิดการขับเคลื่อนหน่อย ร่างกายขยับไม่ได้ แต่ใจก็ขยับได้อยู่ดี ถ้าร่างกายขยับได้ก็จงขยับให้มันเป็นประโยชน์เสียที ชีวิตจะได้มีความหมาย สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร